พี่มาสิงผมเลยโอ้ยพี่ผมไม่เอาอ่ะผมไม่เล่นอ่ะ
ไม่เล่นเหมือนกันจุนมึงลงลงไปนอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะเป็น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 อะไรอะไรอะไรช้าๆนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่พี่ป๋องได้บอกให้คุณจุน
ไหนลองเช็คซิว่าบ้านหลังนี้ไฟยังใช้ได้อยู่ไหมลองไปที่ที่สวิตช์ไฟดิ
ไปลองเปิดไฟภายในบ้าน จนทำให้เกิดเหตุการณ์หลอนๆแบบนี้เกิดขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
และยังท้าทายโดยการไปนำของที่วางอยู่หน้ารูปภายในบ้านมาใส่ มากินจนอาจทำให้เจ้าของรูปเกิดความไม่พอใจ ก็เป็นได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ค่อยๆเปิดประตูเข้าไป
เออพี่ครับ
อ่า
มันมีเหมือนน้ำอะครับพี่
น้ำอะไรอ่ะ ไหนลองลองลอง เงยขึ้นไปดูดิ
อ๋อมันเป็นท่อรั่วครับพี่
โอเคโอเค อ่ะค่อยเดินเข้าไป
ครับ
ปิดประตู
ปิดประตู ครับพี่เดินเข้ามาแล้วครับ
มองไปรอบๆครับ ขวามือเป็นประตูอะไรอะครับ
ประตูเหรอครับ เฮ้ย เฮ้ยพี่
ทำไมอะ
มันเปิดไม่ได้ครับ
ทำไมอะครับ
ประตูมันบวมครับพี่
เข้ามาในห้องนี้แล้วรู้สึกไงครับ
เข้ามาในห้องนี้เหรอครับเรารู้สึกแบบอับๆอะครับพี่เฮ้ยพี่
อะไร
เฮ้ยพี่ผมได้ยินเสียงชักโครกอะครับ
เสียงอะไรนะ
ผมได้ยินเสียงเหมือนคนกดชักโครกอะครับพี่
จุนมันจะมีได้ยังไงในเมื่อ น้ำไฟมันโดนตัดไปแล้ว
เฮ้ยพี่มีจริงครับพี่ผมไม่ได้โกหกนะพี่
เนี่ยอันเนี้ยดวงเนี่ยทำไมกระพริบตลอดเวลา
เดี๋ยวเช็คอีกทีค่ะพี่แต่
ลองเช็คดูนะในนี้ลองเช็คดูนะ
ได้ค่ะ ฝากเช็คนะคะฝากเช็คค่ะ
จุนครับตอนนี้ข้างนอกก็วุ่นวายเลยครับเพราะว่าในมอนิเตอร์มันมีไฟกระพริบกระพริบ ติดติดดับดับอะครับเอางี้งั้นไปดูเลยป่ะ ออกแล้วไปดูห้องน้ำดิป่ะ
โอ้พี่
ไม่โหแล้วจุนไม่โหแล้ว ช้าๆนะจุนนะช้าๆนะ
ได้ครับพี่
โอเค ค่อยเข้าไปดูนะฮะห้องน้ำนะค่อยๆนะไปดูด้วยชักโครกมันมีคนอยู่หรือไง ช้าๆนะ
เฮ้ยคุณ คุณมาทำอะไรในบ้านผมเนี่ย
แล้วบอกไม่มีใครเป็นบ้านร้างไม่เหรอ
บ้านผม
ถ้าบ้านจะโทรมจนทำให้หลอนขนาดนี้ไปไถวัสดุเหอะ
บ้านสวยครอบครัวก็สุขสันต์มาที่ไทยวัสดุครบเรื่องบ้านถูกและดี